สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพัฒนากรตี
พัฒนากรพี่อามค่ะ
ในรายการ
พัฒนากรตลอนดู
พัฒนากรตลอน วันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งของรายการพัฒนากรตะลอนดู วันนี้เราจะไปดูอะไรกันครับ พัฒนากรพี่อำ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านได้มาเยี่ยมชมแปลงนะคะศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโคกหนองนาพอเพียง ซึ่งอยู่ที่ บ้านพุมุดหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคค่ะ
ครับวันนี้เราจะได้พบกับเจ้าของแปลงสุดหล่อหน้าตาดี มีเสน่ห์พี่เป้ธนภัทรทิพยทัศน์ไปดูกันเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะเป้
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับทำอะไรอยู่ครับพี่เป้
กำลังทำอาหารไก่อารมณ์ดี
ก็เหมือนมีอะไรในแปลงก็เอามาเป็นเป็นวัตถุดิบเป็นอาหารให้ไก่ใช่ไหมครับ
ใช่มีหยวกกล้วยมีผักตำลึงอยู่ในแปลงหมดเลย
โอเควันนี้ครับพัฒนาชุมชนอำเภอไทรโยคเนาะพาทุกคนมาดูว่าตอนนี้พี่เป้พัฒนาแปลงโคกหนองนาพัฒนาสู่เรียนรู้ไปถึงไหนแล้วอะครับ
ค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
ครับผม
อยากให้เป้เล่าถึงที่มาที่ไปที่เป้ได้สมัครเข้าร่วมโครงการโคกหนองนากับทางพชไทรโยคเราอะค่ะ
ครับก็คือรู้ข่าวจากทางโซเชียลก่อนว่ากรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีโครงการโคกหนองนา
ครับ
เราก็เหมือนเป็นความฝันเพราะว่าเราเคยทำเกษตรมาก่อนแล้วก็เป้เนี่ยเป้เข้าเมืองเข้าเมืองไปทำงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ เราอยากกลับมาทำเกษตรอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งโครงการโคกหนองนาเนี่ยเป็นเกษตรที่ดีใหม่ด้วยของสมเด็จเจ้าอยู่หัวรเก้า
ครับผม
เราก็เลย ถือโอกาสเข้ามาสมัครแล้วก็ขอร่วมงานตรงนี้ด้วยครับ
ครับแล้วอยากให้พี่เป้เล่าถึงที่มาที่ไปนะครับตั้งแต่ที่เราเริ่มพัฒนาแปลงมีความก้าวหน้ายังไงบ้างอะครับ
ต้องเท้าความเลยพอเราทราบโครงการปุ๊บเนี่ย เราก็รีบ
ครับ
ขึ้นไปที่พัฒนาชุมชนอำเภอไทรโยคก็ไปเจอกับพนักงานพี่อ่ำแล้วก็พนักงานตีทั้งสองพนักงานเนี่ยก็ส่งไปไปอบรม พออบรมปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าแปลงเราเนี่ยมันจะไปในทางทิศไหนซึ่งแต่เดิมเนี่ยแปลงนี้เป็นสวนป่าที่เป็นพืชเชิงเดี่ยว พอเรารับการอบรมเราเปิดใจ เราเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นทฤษฎีแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มเคลียร์ลิงแปลงทั้งหมดให้พืชเชิงเดี่ยวเนี่ยออกไป
ครับ
แล้วก็ทำตามระบบของโครงการโคกหนองนา คือสร้างเป็นสามสิบ สามสิบ สิบต้องมีโคกต้องมีหนองต้องมีนา
ครับ
แล้วก็จะต้องมีป่าผสมผสาน
ครับผม
คือป่าห้าระดับ นับแต่นั้นมาเนี่ยประมาณสิบเดือนเราก็ได้งบประมาณจากกรมมาขุด มาปลู ลูก แล้วก็มาสร้างฐานเรียนรู้ การสร้างฐานผ่านไปประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับผม
แต่ฐานทุกฐานเราต่อยอดได้แล้ว
ตอนนี้ฐานอะไรที่พร้อมจะเปิดให้คนได้เรียนรู้แล้วบ้างครับพี่เป้
มีฐานคนหัวเห็ดนะครับ ฐานคนรักแม่ธรณี ก็คือเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์ทั้งหมด แล้วก็มีฐานคนเอาถ่าน
ครับ
ฐานคณะทองคำ มีอีกหลายๆฐานนะ แทบจะครบเก้าฐานเลยครับ
ครับ
ตอนนี้อยากทราบว่าเริ่มมีคนมาเรียนรู้มั่งหรือยังอะคะ
มีครับ มีเรื่อยๆก็จะเป็นปากต่อปากจากโซเชียลนี่แหละครับจาก
อ๋อ
ครับ
คนที่ก่อนหน้านี้ทำไมรถเครื่องมือหนักเข้ามาเยอะ
อ๋อ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เดินเข้ามาดู เข้ามาดูความเปลี่ยนแปลง แล้วก็อยากรู้ อยากเรียน อยากสอบถาม แล้วก็มีเพื่อนในโซเชียลที่เห็นเวลาเราโพสต์ไปว่า เอ้ย มันมีบ่อเพิ่มแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังทำน้ำหมักนะ เขาก็จะมากันครับพี่ มากันตลอดเรื่อยๆ
ในอนาคตพี่วางเป้าหมายในการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ในอนาคตนะครับ ที่นี่อยากจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งแลกเปลี่ยนความรู้ทั้งหมด
ครับ
ของโคกหนองนา ยกตัวอย่างอย่างอย่างที่เป้ได้ความรู้มาก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ใช้พืชผักในสวนของเราเนี่ยพัฒนาเป็นตำลึงผง
อืม
ซึ่งมีประโยชน์มาก
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานผัก อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกว่าโครงการของเราเนี่ยใช้ศาสตร์พระราชาหรือการห่มดิน เลี้ยงดินให้ให้ดินเลี้ยงพืช อยากให้ทุกคนได้มาเรียนรู้กันนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะต่อยอดไปเป็นฟาร์มสเตย์
ครับ
อยากให้เป็นแหล่งรวมพืชผักทางการเกษตรของชาวบ้านทุกคน
อืมผม
ที่เป็นอินทรีย์นะ
ครับ
แล้วเราก็จะรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ขายกันต่อไป
ครับผม
ที่เป้ได้ได้กล่าวไว้นะคะว่าอยากให้มีคนได้มาเรียนรู้มีช่องทางไหนที่ติดต่อมาทางแปลงศูนย์เรียนรู้นี้ของเราได้บ้าง
ครับ
เข้าไปในเพจของไร่บัวหลวง แล้วก็มาตามแผนที่ได้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรือถ้าต้องการจะมาเป็นกลุ่มแล้วก็เรียนรู้ฝึกลงมือจริงๆ ขอให้ผ่านทางกรมการพัฒนาชุมชนครับ
เบอร์โทรของพี่เป้เผื่อใครสนใจสอบถาม
ก็ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ สี่ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่เป้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ครับพี่เป้
อยากให้ทุกคนลอง ลองเปิดใจ
ครับ
เข้าไปศึกษาดูจากศูนย์โคกหนองนาที่มีทั่วประเทศ
ครับ
ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่กรมการพัฒนาชุมชน ลองมาเราจะได้รู้ว่าคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวง คำว่าเกษตรพอเพียง
ครับ
ดีจริง แล้วก็ท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอขอบคุณโครงการดีๆ โครงการโคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับ
ให้โอกาสกับเป้ได้สมัครและลงมือ ขอบคุณพี่ๆพนักงานในอำเภอไทรโยคนะครับท่านหัวหน้า
ครับผม
อำเภอนะครับ ที่ดูแลเป็นอย่างดี ทำให้ศูนย์ศูนย์นี้ เกือบจะยั่งยืนแล้ว ขอขอบคุณเกษตรกร หลาย ๆ ท่านที่เป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
ที่เหมือนกับอาจารย์ทุกคน นะครับ
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณครับพี่เป้ธนพัฒน์ทิพยทัศน์นะครับ
ขอบคุณครับ
ที่วันนี้พาพัฒนากรพี่อำและพัฒนากรตีนะครับ
ค่ะ
มาชมศูนย์เรียนรู้โคกหนองนานะครับ ของตำบลท่าเสาในวันนี้ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามพวกเรานะครับผมที่ Facebook แล้วก็ YouTube สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไทรโยคนะครับ กับรายการพัฒนากรตลอนดู